ปุ๊นะคะ หลายๆคนก็คงจะต้องเก็บตัวอยู่แต่ในบ้านใช่ไหมคะ ถ้าอยู่ในบ้านแล้วเครียดลุกขึ้นมาออกกำลังกายพร้อมๆกันกับปุ๊ได้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ สู้ๆนะคะ เรายืนนะคะ แยกขาห่างออกจากกันเล็กน้อยนะคะ ใช้มือทั้งสองข้างค่ะ ประสานกันไว้ที่ท้ายทอยหลวมๆนะคะ จากนั้นนะคะเรายกเข่าขวามาแตะศอกซ้ายค่ะ แล้วยกเข่าซ้ายมาแตะศอกขวา นับหนึ่งนะคะ ปุ๊จะทำ20 ทีค่ะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20โอเค แขนขนานกันกับลำตัวค่ะ พยายามให้ศอกกับไหล่เราตรงกัน หมุนแขนเป็นวงกลมค่ะ 20 ทีนะคะ คราวนี้เราหมุนกลับค่ะ โอเคนะคะ